สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา แล้วก็หวยลาวสตาร์ วันที่ 5 เดือน 12 ปี 68 นะครับผม สำหรับหวยลาวงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วนี่เข้าลาวสตาร์นะ แต่ว่าหวยลาวพัฒนา เสียดายเนาะ 798 798 แล้วก็ 37 นะ เด่นมาบนล่างเลย เจาะไม่เข้าเลย งวดที่แล้วนี้ผมให้ 8 กับ 7 ฟัน 8 8 มา 9 ไม่มี 7 ตัวรอง 7 มา 3 ไม่มี 37 ไม่มี 98 ก็ไม่มี เสียดาย เอาใหม่ทุกคน แก้มือใหม่ละกัน หวยลาวพัฒนา มาเริ่มจากลาวพัฒนากันก่อน ตัวเด่นนะครับวันนี้ให้ 6 นี่เลย 6 กับ 7 6 กับ 7 นะครับ ก็จะมี 62 61 60 72 71 ตามด้วย 70 ตัวกันนะครับ 64 74 63 คงไม่ออกมา 73 ตัวเดิมนะ เนาะ เลขมีเกือบร้อยนะ จะออกมาตัวเดิมไหมเนี่ย 73 เนี่ย คงไม่มาตัวเดิมนะ เอาตัวอื่นละกัน เอา 68 ละกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลข 6 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 62 61 60 ตามด้วย 72 หวยลาวพัฒนา เลข 2 ตัวนะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยลาวเลข 3 ตัว 3 ตัวนี้ก็ไม่เข้านานเลยเนาะ นานเลยเลข 3 ตัวเนี่ย วันนี้ขอให้มา 3 ตัวแล้วกันนะ 3 ตัวนี้ผมเอาเลข 6 นะ 621 620 624 4ไหม เอา 4 เอา 8 ดีกว่าทุกคน เอา 8 ดีกว่า ข้ามไป 8 ดีกว่า 612 610 เนาะ 610 618 แล้วก็ 608 นะ เอา 8 ดีกว่า หวยลาวนะครับ พัฒนา 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยลาวสตาร์นะ หวยลาวสตาร์ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เนาะ ก็ขอให้เข้าอีกละกันสำหรับลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ผมให้ 6 ละกัน 6 กับ 5 6 กับ 5 นะครับ ก็จะมี 61 69 67 61 69 67 51 59 57 ตัวกันนะครับก็จะมี 64 54 เดี๋ยวก่อน 61 69 67 ถูกแล้วทุกคนถูกแล้ว 60 นะ แล้วก็ 62 เน้นที่ 6 นะ เหมือนกับหวยลาวเลย หวยลาวพัฒนา 6 แน่นอน ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 6 1 6 9 6 7 แล้วก็ 51 นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับ เลข 2 ตัวจบไปแล้วต่อไปก็มาดูเลข 3 ตัวกัน เลข 3 ตัว 619 617 614 697 694 แล้วก็ 674 นะครับ ขอให้มาทั้งสองลาวเลยงวดเนี้ย งวดที่แล้วถ้าเจาะเข้าน่าจะเข้า2ลาวนะงวดที่แล้ว พลาดตัวเจาะลาวพัฒนา สำหรับแนวทางนะครับ ก็จบไปแล้ว หวยลาวพัฒนาให้ 6 กับ 7 นะ เน้น 6 2 6 1 6 0 แล้วก็ 7 2 สำหรับลาวสตาร์ให้ 6 กับ 5 นะครับนะเน้นที่ 6 1 6 9 6 7 แล้วก็ 51 ฟัน 6 นะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ